สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Picky Mitsu นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ Picky จะมารีวิว Xpander Cross สีส้มนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะคะ ฝากกันช่วยกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของ Picky Mitsu กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ Xpander Cross นะคะ สีนี้เป็นสีพิเศษสีส้มนะคะ คุณลูกค้านะคะ เน้นเป็นที่สีส้มแล้วชุดแต่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวปิ๊กจะอธิบายเรื่องชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งด้านหน้านะคะของ Xpander Cross รุ่นนี้เราได้แต่งเต็มครบออปชั่นให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะปิ๊กได้ติดตั้งอุปกรณ์คือเป็นตัว Xpander นะคะ สีโครเมียมนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์คือ Xpander Cross นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยว่าจะเอาเป็นสีดำก็ได้ หรือจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่าคันนี้มันจะตัดสีกันมากๆเลยค่ะ มันจะทำให้ดูรถดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วส่วนด้านหน้านะคะ เราได้ติดตั้งเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ เป็นของ Nexter ค่ะ แต่ว่า Nexter รุ่นนี้นะคะ ก็จะจะมีขีดด้านข้างตัวนี้เป็นสีแดงมาพร้อมกับไฟ Daylight ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็จะมีคล้ายๆเหมือนตัวด้านข้างที่เป็นเหมือนรังผึ้งนะคะ ช่วยระบายความร้อนของตัวรถได้ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของ Xpander Cross นะคะ Xpander Cross แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็คือว่ามีไฟ แอล อี ดี มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนหลอดอะไรเลยนะ อ่าโอเค แล้วก็เราไปดูในส่วนด้านข้างของตัวรถกันดีกว่าค่ะ Xpander Cross นะคะ ด้านข้างนะคะก็คือจะมีซุ้มล้อมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขนาดยางของเขานะคะ จะเป็นยางขนาดขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Xpander Cross นะคะ ด้านข้างของประตูนะคะ จะเป็นกลับข้างมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะอ่าแล้วก็เราได้แถมการติดตั้งก็คือเป็นเบ้ารองมือนะคะ เป็นของลาย Kevlar ให้กับคุณลูกค้าด้วย แล้วก็ฟิล์มนะคะ เราได้แถมเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาขนาด สี่สิบ หกสิบ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ได้ติดตั้งกันสาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนราวหลังคานะคะ ในส่วนนี้ของคุณของ Xpander Cross เขามีราวหลังคามาแล้ว แต่ที่คุณลูกค้าเห็นด้านบนเนี้ยค่ะ เป็น Carry Boy ค่ะ Carry Boy สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ ก็เอาจักรยานอะผูกไว้กับข้างบนก็ได้ หรือว่าลูกค้าชอบแนวเข้าป่าหรือว่าสายแคมปิ้งนะคะ ข้างบนนะคะ สามารถบรรทุกของได้เลยนะคะ ในส่วนของ Xpander Cross อันนี้คือเราได้แถมการติดตั้งให้กับคุณลูกค้ามาด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนฝาท้ายของตัวรถกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันค่ะ ด้านท้ายของตัวรถ Xpander Cross นะคะ ก็คือที่แน่นอนค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี มาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ก็คือเป็นชุดแต่งของ Nexter เลยค่ะ จะเป็นทรงนี้นะคะ Nexter Nexter นะคะ เป็นยอดฮิตยอดนิยมมากๆเลยค่ะ ในกลุ่มของชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ชุดแต่ง Nexter จุดเด่นของเขาคืออะไร จุดเด่นของเขาก็คือปลายท่อนะคะ จะเป็นปลายท่อคู่นะคะ อันนี้จะเป็นปลายท่อแบบโครเมียมนะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนปลายท่อนี้ถ้าไม่เอาสีโครเมียมนะคะ เป็นสีดำได้นะคะ ในส่วนนี้สามารถแจ้งกับทางเซลล์ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ เซ็นเซอร์ท้ายตัวนี้เราได้ติดตั้งให้กับคุณลูกค้า สอง จุดนะคะ เพื่อในการถอยจอดด้านหลังนะคะ จะมีสัญญาณการแจ้งเตือนค่ะ แล้วก็พิเศษสุดๆสำหรับคันนี้นะคะ เราได้ติดตั้งเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะอ่าในส่วนนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดูก่อนนะ แล้วก็ในส่วนของการรับประกันฝาท้ายโช้คนะคะ ให้อีก สอง ปีให้กับคุณลูกค้าไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูภายในของห้องผู้โดยสารกันดีกว่าค่ะ ว่าเราได้มีการตกแต่งติดตั้งอะไรกันบ้างนะคะ อ่า อันนี้คือภายในของ Xpander Cross นะคะ Xpander Cross นะคะ จุดเด่นก็คือเบาะนะคะ เราได้มีการเปลี่ยนแปลงก็คือจะเป็นเบาะสีน้ำเงินนะคะ เดินได้ด้วยสีออกสีขาวๆครีมๆนะคะ อันนี้คือเราได้เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยนะคะในส่วนภายในแล้วก็ด้านข้างนะคะ กับข้างของประตูนะคะ ก็เปลี่ยนกันนะคะ ก็คือเป็นออกจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เข้มๆนะคะ อันนี้ได้เปลี่ยนใหม่หมดเลยถ้าเป็นตัวเก่านะคะ มันจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของภายในตัวนี้ก็คือเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับระบบแอร์แบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Max Cool นะคะทำให้กระจายความเย็นได้ดีกว่าเดิมนะคะทำให้รถเย็นเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนหน้าจอเราได้แถมก็คือเป็นหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้เราได้แถมการติดตั้งค่ะคุณลูกค้าใหม่เลย สามารถดู YouTube ดูหนังฟังเพลง Netflix ก็คือสามารถใช้งานได้กับตรงจอตรงนี้ได้จริงเลยนะคะ แล้วก็มีการแถมการติดตั้งจอกลางนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ได้แถมให้กับคุณลูกค้าครบเซตไปเลยค่ะ ก็ระบบเกียร์นะคะ ก็คือจะเป็นระบบเกียร์แบบ ซี วี ที นะคะ มาพร้อมกับระบบ auto brake hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ มาพร้อมเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ยู เอส บี fast charge นะคะ อันนี้ก็ได้ติดตั้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของภายในเราได้แถมเพิ่มก็คือ scuff plate นะคะ แล้วก็กล้องบันทึกนะคะ เราแถมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิว Xpander Cross สีส้มนะคะ พร้อมกับชุดแต่งสวยๆ เท่ๆ แบบนี้กันไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้ใบเสนอราคานะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ที่เพจของ Picky Mitsu ได้นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ นะคะ แล้วก็ Line แอดของ Picky นะคะ จะเป็น แอท เอ็ม ไอ ที เอส ยู ยี่สิบสี่ เอช อาร์ นะคะ โปรโมชั่นของรุ่นนี้นะคะ บอกก่อนนะคะว่าโปรใช้เงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เราก็มีจัดโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษคือ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนอยู่ที่ สี่สิบแปด งวดค่ะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยรายละเอียดได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกันช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ของช่อง Picky Mitsu ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.